รู้จริง รู้ลึก รู้ชัด รู้รอบด้าน กับรายการผู้ว่าพงษ์รัตน์พบชาวอุบล วันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน รวมทั้งสถานีวิทยุเครือข่ายในจังหวัดอุบลราชธานี
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทุกๆท่านครับ พบกับรายการ ผู้ว่าพงษ์รัตน์พบพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลเช่นเคยนะครับ วันนี้วันพุธที่ 5 มกราคมนะครับ เรื่องราวของการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ครับ ผมต้องนำมาเป็นเรื่องแรกในช่วงนี้นะครับเพราะว่า สถานการณ์การติดเชื้อของจังหวัดอุบลราชธานีของเราเนี่ย ก็ยังคงมีพบผู้ติดเชื้อค่อนข้างสูงนะครับ ซึ่งเป็นอีกวันหนึ่งที่เมื่อวานนี้ มีผู้ติดเชื้อเกิน300คนครับเมื่อวานนี้315คน เราแตะเลข300มาครั้งนี้เป็นครั้งที่3แล้วนะครับที่มีผู้ติดเชื้อเกิน300คนนะครับ ซึ่งใน315คนนั้นเนี่ย ก็เป็น คนที่ ถูกกักตัวอยู่เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงซึ่งเรา ได้พบได้เจอ ตัวแล้วนะครับแล้วก็ขอให้กักตัวอยู่เนี่ย แล้วก็ตรวจหาเชื้อเมื่อวานนี้ ใน315คนนั้นเนี่ยก็พบเชื้อในคนที่เรากักตัวไว้เนี่ย225คนด้วยกัน นี่ครับที่ผมกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องว่าการ กักตัวผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับ อันนี้ก็จะทำให้เห็นว่า ถ้าเราไม่ได้กักตัวผู้สัมผัสเสี่ยงสูงหรือกักตัวช้าไป1วันเนี่ย คนเหล่านี้ติดเชื้อเนี่ยก็ไปแพร่ระบาดให้กับคนอื่นๆได้อีกจำนวนมากเลยนะครับ ดังนั้นจึงเป็นแนวทางสำคัญของ คณะ ทีมสอบสวนโรคกับทีมกักตัวเนี่ยนะครับที่ <coughs> จะต้องร่วมไม้ร่วมมือกัน โดยท่านนายอำเภอกับท่านสาธารณสุขอำเภอกับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล ร่วมกับ ฝ่ายท้องถิ่นท้องที่นะครับฝ่ายอสม.ต่างๆนะครับเครือข่ายในพื้นที่ ทุกฝ่ายเลยนะครับที่ ร่วมกันที่จะ ทำให้การกักตัวเนี่ยเป็นไปด้วย 100% นะครับไม่มี แอบหนีออกมาจากสถานที่ ส่วนใหญ่ คนที่กักตัวเนี่ยจะอยู่ <coughs> ที่บ้านนะครับ เขาเรียกว่าเป็น ให้กักตัวอยู่ที่บ้านโดยมีการประเมินบ้านแล้วก็ให้เขาแยกกักตัว หรือมิฉะนั้นแล้วก็หมายถึงว่าทั้งบ้านนั้นก็คือเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงทั้งหมดเลยเพราะว่าเขาอยู่ด้วยกันมาก่อนหน้านี้อีกนะครับ ก็เป็นสิ่งที่จะมองให้เห็นนะครับว่าเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งซึ่งทีมสอบสวนโรคซึ่งเมื่อวานนี้คณะกรรมการโรคติดต่อเนี่ยก็ได้มีการประชุมกันนะครับเมื่อวานนี้ ก็มีการเน้นย้ำผมก็ได้เน้นย้ำกับทีม ทั้งทีมสาธารณสุขและทีมปกครองนะครับ ให้เห็นถึง ภารกิจสำคัญอันนี้ การ สืบสวนสอบสวนโรคโดยเร็วกับ การควบคุมการกักตัวให้ได้ 100% นี่แหละครับคือหัวใจของการทำงานที่จะรับมือ กับ การระบาดในที่มีอยู่ตอนนี้นะครับ ในส่วนของ 315 คนนี้ก็กระจายอยู่ใน เกือบทั้งจังหวัดเลยนะครับกระจายอยู่ใน 22 อำเภอด้วยกัน โดย ในอำเภอเมืองนะครับก็จะมีจำนวนมากกว่าเขานะครับ ในอำเภอวารินชำราบอำเภอเดชอุดมนะครับอำเภอพิบูลมังสาหารซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นการต่อเนื่องของการติดเชื้อทั้งสิ้นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นขณะนี้เนี่ยนะครับพ่อแม่น้องครับ จากการที่เรามีผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้น เป็นหลักร้อยตั้งแต่วันที่ 29 ธันวาคมเนี่ยนะครับแล้วก็ขึ้น200ในวันที่31ธันวาคมแล้วก็มาขึ้น300เมื่อวันที่3แล้วก็เมื่อวานนี้ ก็เป็นผลทำให้ผู้ป่วยรวมสะสมทั้งหมดเลยนะครับตอนนี้ผู้ป่วยของจังหวัดอุบลราชธานีของเราเนี่ย 1,476 คนด้วยกันแล้วนะครับนี่คือคนที่พบเชื้อแต่ว่าคนที่พบเชื้อหลังๆนี้เนี่ย ก็เป็นส่วนใหญ่เป็นผู้ป่วยสีเขียวที่ ไม่มีอาการหรือมีอาการน้อยมากนะครับที่ทางคุณหมอ แจ้งรายงานในการประชุมเมื่อวานนี้นะครับ โดยทั้งนี้ทั้งนั้นใน 1,476 คนที่เป็นผู้ป่วยยืนยันเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็กระจายกันอยู่ในโรงพยาบาล แล้วก็อยู่ในโรงพยาบาลชุมชนต่างๆในอำเภอต่างๆแล้วก็มีอยู่ในโรงพยาบาลสนามแล้วก็มีอยู่ใน hospital ที่เรา จับคู่ระหว่างโรงพยาบาลกับ สถานที่พักแรมนะครับ ร่วมกันเป็น hospital ดูแลผู้ป่วยได้นะครับ โดยขณะนี้โรงพยาบาลก็ใช้ไปแล้วประมาณห้องเรามีเตียงที่พร้อมที่จะรับตอนนี้ประมาณ 1,300 เตียง ตอนนี้ใช้ไปประมาณ 800 เตียงแล้วนะครับ ส่วนโรงพยาบาลสนามนะครับมีทั้งสิ้นอยู่900เตียงด้วยกันนะครับ ขณะนี้ก็ใช้ไป290เตียงนะครับ ก็ยัง คงรองรับ สถานการณ์ได้อยู่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยใน การเตรียมความพร้อมเนี่ยก็ได้มีการเตรียมเรื่องของ CI หรือที่เขาเรียกว่าเป็นสถานที่ รักษาพยาบาลในชุมชนนะครับ ซึ่งก็เตรียมไว้ ซึ่งเคยใช้เมื่อในคราวระบาดครั้งใหญ่เมื่อคราวก่อนโน้นนะครับก็เตรียมความพร้อมไว้อยู่นะครับ นอกจากในระบบของ CI ที่เป็นของชุมชนแล้วเนี่ย ก็ยังมีระบบการรักษาตัวที่บ้านก็ได้นะครับถ้าใครที่มีความประสงค์ ทาง สาธารณสุขทางโรงพยาบาลต่างๆนี่ก็จะมีความพร้อมที่จะเชื่อมระหว่างผู้ป่วยที่ประสงค์ จะรักษาตัวซึ่งไม่มีอาการนะครับคนที่อยู่ที่บ้านได้เนี่ยก็ถือว่าต้องประเมินก่อนนะครับก็เป็นอีกระบบหนึ่งที่ เคยรองรับในระดับประเทศได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็คือสถานการณ์ของ การดูแลผู้ป่วยนะครับที่ มีจำนวนเพิ่มขึ้นในช่วงนี้นะครับ ในส่วนของการระบาดนะครับอย่างที่กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องครับ ในช่วงวัน2วัน3วันนี้เนี่ยก็คิดว่าตัวเลขก็ยังน่าจะ คง ในระดับ200หรือเกือบ300หรือ300ประมาณนี้นะครับ ต่อเนื่อง ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ การสอบสวนโรคแล้วก็การนำเอาผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเข้าระบบให้ได้เร็วมากที่สุดเนี่ย ก็จะทำให้การระบาดเนี่ยค่อยๆจะลดลงนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นในเรื่องของมาตรการนะครับผมขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเรื่องของมาตรการขณะนี้ที่ใช้รับมือเนี่ยนะครับ ประเด็นแรกเลยการปิดโรงเรียนครับก็ กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องว่าการปิดโรงเรียนให้เรียนออนไลน์นั้นเนี่ยถือเป็นการ ป้องกันการระบาด ที่จะเข้าไปในโรงเรียนแล้วก็ไปติดลูกหลานแล้วจากลูกหลานก็กลับเข้าไปในครอบครัวอื่นๆที่อาจจะยังไม่ได้ติดเชื้อนะครับก็จะทำให้การแพร่ระบาดเนี่ย มันเพิ่มทวีคูณขึ้นอีกนะครับดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันลูกหลานของเราด้วยเนี่ย การให้ลูกหลานอยู่กับบ้านก่อนในช่วงนี้นะครับปิด โรงเรียนโดยให้เรียนออนไลน์เนี่ยก็จะเป็นการปลอดภัยสำหรับลูกหลานเราแล้วก็ครอบครัว ที่มีบุตรหลานด้วยนะครับ แล้วก็สิ่งที่เพิ่มเติม จากคณะกรรมการ โรคติดต่อในวันนี้ได้พิจารณาเพิ่มเติมคือโรงเรียนกวดวิชาต่างๆครับ ก็คงต้องหยุดไปเช่นเดียวกันนะครับโรงเรียนกวดวิชา ในส่วนของโรงหนังนะครับอันนี้ปิดแน่นอนนะครับในส่วนของร้านอาหารที่ในส่วนที่เป็น ห้องที่เป็นไม่สามารถระบายอากาศได้เป็นห้องแอร์ต่างๆเดี๋ยวนี้เป็นต้นนี่นะครับก็ให้ งดการนั่งรับประทานในร้านที่เป็นลักษณะร้านปิด ที่ไม่มีอากาศถ่ายเทโดยสะดวก แล้วก็ให้ใช้วิธีจำหน่ายได้แต่ให้กลับไปทานที่บ้านนะครับห้ามนั่งรับประทานในร้านที่มี การระบายอากาศเป็นแบบปิดนะครับโดยใช้ระบบปรับอากาศเป็นต้นนะครับ ในเรื่องของสนามกีฬา แน่นอนแล้วครับสนามกีฬาตอนนี้ก็ห้ามเล่นห้ามซ้อมห้ามแข่ง เรื่องของบาสเกตบอลเรื่องของวอลเลย์บอลเรื่องของฟุตบอลต่างๆเนี่ยก็ให้หยุดระงับไว้ก่อนเพราะว่า เป็น ความสัมผัสใกล้แล้วก็ไม่ได้สวมใส่หน้ากากแล้วก็มีการตะโกนพูดคุยกันด้วยนะครับในระหว่างการเล่นการส่งเสียงต่างๆก็ เป็นความเสี่ยงทั้งสิ้นนี่คือมาตรการที่ได้ดำเนินการนะครับ ในส่วนของส่วนราชการครับก็ เรื่องของการตรวจ ATK เมื่อวานนี้เป็นวันทำงานวันแรกนะครับ ที่ศาลากลางผมก็จัดให้มีการตรวจ ATK ครบ 100% ของเจ้าหน้าที่ที่มาทำงานที่ศาลากลางทั้งหมดเลย เมื่อวานนี้ตรวจไปได้600กว่าคนนะครับทั้งหมดทั้งสิ้นเลย เรียกว่าเช้าขึ้นมาเนี่ยก็ มีการจัดพื้นที่ใน หอประชุมใหญ่เลยนะครับที่จะรองรับคนที่มาทำงานตั้งแต่คนแรกเลยนะครับก็ ยังไม่ให้ขึ้นศาลากลางก่อนนะครับก็ให้แวะไปด้านหลัง ที่เป็นหอประชุมใหญ่ แล้วก็ทำการตรวจ ATK นะครับแล้วก็ถึงจะผ่านแล้วถึงจะให้กลับขึ้นไปทำงานบนศาลากลางได้ จากผลการตรวจทั้งสิ้น600กว่าคนนะครับ ก็ถือว่าเป็นผลที่ก็ค่อนข้างน่าพอใจนะครับ เจอติดเชื้อแค่คนเดียวนะครับ ของศาลากลางเมื่อวานนี้นะครับ ติดเชื้อแค่คนเดียวแต่นั่นถือว่า คนเดียวนี่แหละครับ ถ้าเราไม่ได้ตรวจเนี่ยนะครับคนเดียวคนนี้เนี่ย อาจจะแพร่เชื้อไป ในวงกว้างทั้งศาลากลางเลยก็ได้นะครับถ้าเขาอยู่วันสองวันสามวันแล้ว เดินไปห้องโน้นห้องนี้ไปทานข้าวรวมกลุ่มกับคนนั้นคนนี้ไปประชุมกับห้อง ในที่ต่างๆนะครับก็จะทำให้เกิดความเสี่ยงทั้งสิ้นเลยนะครับแล้วยิ่งไปรับประทานอาหารอะไรในโรงอาหารอะไรอีกต่างๆมากมายเนี่ย การเจอก่อนเนี่ยก็ถือว่า ก็ทำให้ระงับการระบาดในจุดนี้ไปได้ อย่างน้อยก็ในช่วงนี้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแหละครับการตรวจ ATK หรือการตรวจเชื้อเนี่ย ก็ยืนยันได้แค่ ช่วงเวลานี้แหละครับ วันพรุ่งนี้วันมะรืนนี้ถ้าเกิด คนเขาเหล่านั้นไปมีความเสี่ยงเพิ่มเติมเนี่ยก็จะเป็นคนติดเชื้อได้ตลอดเวลานะครับดังนั้นจึงเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวัง แล้วก็การสุ่มตรวจผมก็ขอความร่วมมือทางหน่วยงานต่างๆที่มีเจ้าหน้าที่อยู่เนี่ยก็จากนี้ไปก็คงต้องสุ่มตรวจเป็นระยะนะครับแต่ว่าไม่ต้องตรวจทุกคนก็ได้ ทำงานอยู่ในแผนกเดียวกันงานเดียวกันเนี่ยอยู่กัน6คน10คนก็อาจจะดึงมาตรวจสักคน2คนก็พอแล้วนะครับต่อ1สัปดาห์ ก็ไม่ต้องตรวจเยอะไม่ต้องตรวจทุกคนก็เป็นการสุ่มตรวจเพื่อที่จะให้ดูการแพร่ระบาดของ เชื้อตัวนี้นะครับ ในสถานที่ต่างๆแล้วในส่วนของพี่น้องพ่อแม่พี่น้องทั่วไปประชาชนทั่วไปเนี่ยครับก็ อย่างที่ผมกราบเรียนครับขณะนี้ก็คงต้อง ออกจากบ้านเมื่อจำเป็นเท่านั้นนะครับพ่อแม่น้องครับขนาดคนไปทำงาน วันนี้ก็ยังมีการให้ทำงานที่บ้านเลยนะครับ ให้ทำงานที่บ้านให้มากที่สุดส่งงานมานะครับแต่ไม่ให้ออกไปที่ทำงานไม่ให้ออกไปเที่ยวเล่นที่ไหนนะครับก็ทำงานอยู่กับบ้าน แล้วก็ออกมาเมื่อจำเป็นจริงๆเท่านั้นนะครับอันนี้คือมาตรการที่ ปูพรมในขณะนี้นะครับซึ่ง ในส่วนของ ร้านอาหารต่างๆสถานประกอบการต่างๆ ที่อาจจะมี การฝ่าฝืนอะไรอยู่อีกเนี่ยนะครับผมได้กำชับ ท่านนายอำเภอซึ่งผมเชิญประชุมเมื่อวานนี้ตอน 11 โมงนะครับ กำชับท่านนายอำเภอทั้ง 25 อำเภอให้ไปประสานงาน กับท่านผู้กำกับ การตำรวจที่อยู่ในพื้นที่นะครับ เพื่อที่จะให้ร่วมไม้ร่วมมือกันที่จะสอดส่องดูแลไม่ให้สถานที่ที่มีความล่อแหลมเนี่ยกระทำความผิดกฎหมายฝ่าฝืน คำสั่งของคณะกรรมการโรคติดต่อแล้วทำให้เกิดการติดเชื้อในวงกว้างขึ้นได้อีกนะครับนั่นคือสิ่งที่ วันนี้ขอพูดทวนกันอีกครั้งหนึ่งเลยเพื่อที่จะ ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในเรื่องที่สองครับวันนี้เมื่อวานนี้ผมได้รับหนังสือฉบับหนึ่งนะครับ แจ้งมาจากกระทรวงมหาดไทยนะครับบอกว่า ได้รับรายงานจากสถานเอกอัครราชทูตกรุงพนมเปญครับประเทศกัมพูชา ว่าเขาก็เตือนมานะครับที่สถานทูตกัมพูชาเนี่ยเขาบอกว่าตอนช่วงนี้เนี่ยมีคนไทย ที่ถูกหลอกไปทำงานที่ประเทศกัมพูชาโดยผิดกฎหมายเนี่ย ค่อนข้างมากนะครับตั้งแต่ต้นปีที่แล้วเป็นต้นมาต้นปี 2564 เป็นต้นมา ขณะนี้ก็ยังมีอยู่จำนวนพอสมควรเลยนะครับตามข่าวตามหนังสือที่ ท่านเอกอัครราชทูต ของประเทศกัมพูชาเนี่ยเขา แจ้งมานะครับแล้วก็ทาง สถานทูตเนี่ยเขาก็ได้รับคำร้องที่ขอความช่วยเหลือ ตอนนี้เนี่ยคนไทยประมาณสัก 300-400 คนมาแล้วนะครับที่เขาเข้าไปช่วยมากลับมาได้เนี่ย แล้วก็เขาก็เตือนกลับมานะครับว่าคนไทยถูกหลอกไปทำงานที่กัมพูชาเนี่ยมีค่อนข้างมากเลย ลักษณะของการถูกหลอกเนี่ยนะครับ ก็จะมีการมาเหมือนกับรับสมัครงานครับ ไปตามหมู่บ้านพื้นที่ต่างๆ แล้วก็ไปบอกว่าเนี่ยถ้ามาทำงานกับเขามีผลตอบแทนสูงเลยงานก็ไม่หนัก ทำงานอยู่ในฝ่าย ตอบโต้กับลูกค้าบนเว็บไซต์ โดยเฉพาะลูกหลานที่เป็นคน รุ่นใหม่นะครับที่สามารถใช้คอมพิวเตอร์ได้เนี่ย ก็จะโดนชักจูงนะครับพ่อแม่พี่น้องก็อาจจะเตือนลูกหลานในส่วนนี้ด้วยนะครับว่าเขาจะ เสนอค่าตอบแทนเป็นเงินค่อนข้างมากเลยต่อเดือนนะครับแล้วก็ไปแลกกับทำงานใน ออนไลน์ให้กับ ประเทศคนจีนนะครับเป็นนักธุรกิจชาวจีนแต่ต้องไปทำงานที่ประเทศกัมพูชา ลักษณะการไปเนี่ย เมื่อ เหยื่อหลงเชื่อแล้วเนี่ยครับ เขาก็จะนัดหมายอาจจะต้องขอค่าเดินทางค่าใช้จ่ายก่อนนะครับว่าการที่จะพาคนไทยตอนนี้ออกประเทศไม่ได้อยู่แล้วนะครับตามช่องชายแดนต่างๆเขาก็จะใช้วิธีลักลอบไปนี่แหละครับเขาก็ต้องเรียกเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆในการเดินทาง ผ่าน ช่องทางที่เป็นชายแดนต่างๆที่ลักลอบกันเข้าไปนะครับ แล้วก็เขาก็อ้างถึงต้องผ่าน จุดต่างๆแล้วก็มีค่าใช้จ่ายยิ่งเข้าไปในประเทศกัมพูชาก็ต้องมีช่องทางธรรมชาติต่างๆ อาศัยเวลาในช่วงดึกช่วงไม่มีคนนะครับนัดหมายกันไปนัดรับณจุดนั้นจุดนี้นะครับ แล้วก็ตรงเข้าไปที่กรุงพนมเปญของประเทศกัมพูชาเลย นี่คือสิ่งที่เขาเรียกค่าใช้จ่าย แล้วก็ลักษณะการทำงานก็ เป็นสัญญาจ้างนะครับ6 เดือนบ้าง3 เดือนบ้างนะครับ แล้วก็มีการฉ้อโกงเงินนะครับโดยเรียกค่า ใช้จ่ายในส่วนแรกแล้วก็ค้างเงินเดือนบ้างอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ทำให้พอกไปเรื่อยนะครับพอถึงเวลาก็ทิ้งคนไทยเหล่านี้ จากนั้นก็อาจจะขายต่อไปให้อีกนายจ้างหนึ่งนะครับ แล้วก็บุคคลเหล่านี้ก็จะถูก ทำร้ายร่างกายบ้างถูก ทรมานบ้างนะครับ แล้วก็ถ้าอยากจะกลับบ้านอยากจะลาออกต้องเอาค่าไถ่มาครับ เป็นหลักแสนบาทเลยนะครับที่เรียกค่าไถ่ที่จะขอกลับบ้านเนี่ยก็ถือเป็นภัยอย่างยิ่งเลยนะครับลูกหลานที่ไปแล้วโดนหลอกลักษณะนี้ซึ่งมีเยอะมากแล้วก็ มีคำร้องขอรับความช่วยเหลือต่างๆมากมายมาที่สถานทูตที่ กรุงพนมเปญที่ประเทศกัมพูชานะครับ ซึ่ง การถูกหลอกลักษณะนี้มี ต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาจะเข้าไป บอกไป ชักชวนใน หมู่บ้านตำบลเลยนะครับแล้วก็ในช่วงที่คนกำลังอาจจะต้องการงานทำแล้วก็ กำลังเจอพิษเศรษฐกิจโควิดตกงานพอดีอะไรทำนองนี้นะครับก็เป็นช่องทางที่เขาจะมาฉกฉวยเอาแล้วก็มาหลอก แล้วก็ขณะนี้เนี่ยกว่าจะออกมาได้เนี่ยนะครับก็การช่วยเหลือนี่ก็ไม่ง่ายเลยนะครับเพราะปัญหาอุปสรรคเยอะ การให้ความเข้าความช่วยเหลือต่างๆเนี่ย ก็เป็นไปด้วยความลำบากนะครับดังนั้น กระทรวงมหาดไทยโดย ได้รับแจ้งมาก็แจ้งเตือนมายังพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับอย่าไปหลงเชื่อใครที่จะชักชวนไปทำงานผลตอบแทนดี ไปทำงานโดยเฉพาะยิ่งไปทำงานในเว็บไซต์ การพนันของ นายจ้างชาวจีนต่างๆเป็นต้นเนี่ยนะครับ ประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยครับเป็นฐานแล้วก็ เขาก็ดึงคนไทยไปทำงานเหล่านี้นะครับถึงเวลาก็หลอกด้วยแล้วก็ไม่จ่ายเงินด้วย แล้วแถมทรมานทำร้ายร่างกายแล้วก็ถ้าจะกลับก็ต้องเสียค่าไถ่ด้วยนี่คือภัยมหาศาลเลยนะครับ ดังนั้นก็ฝากเตือนพ่อแม่พี่น้องกันนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เป็นเหยื่อกัน วันนี้คงหมดเวลาแต่เพียงเท่านี้ครับวันนี้เตือนมา2เรื่องนะครับเรื่องโควิดกับเรื่องการโดนหลอกไปทำงานในประเทศกัมพูชานะครับเพื่อให้เป็นภูมิคุ้มกันของพ่อแม่น้อง จะได้ให้ข้อมูลกับบุตรหลาน ในกรณีที่ มีการมาหลอกเป็นเหยื่อต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะครับ วันนี้หมดเวลาแต่เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ในวันมะรืนเด้อพ่อพี่น้องสวัสดีครับ
กรรมการหมู่บ้านเรียกสั้นๆก็คือกม. งานที่ทำทุกข้อจุดหมายที่รอก็คือชาวบ้านไม่มีสังกัดไม่มีค่าตอบแทนงานหนักยากแสนแต่ใจมุ่งมั่น ประเทศต้องมีรัฐบาล หมู่บ้านก็ต้องมีกม.ประเทศต้องมีรัฐบาล หมู่บ้านก็ต้องมีกม.